ครับวันนี้ก็จะมา รีวิวตัว โปรเจคเตอร์นะครับ LED projector นะครับเพิ่งถอยมาออกมาวันนี้นะครับ ก็กล่องก็ จับพอเหมาะนะครับก็ไม่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดดูข้างในว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ แกะออกมาก็จะมีโฟมกันกระแทกนะครับโอเคเปิดกล่องนะฮะ จะมีคู่มือเป็นภาษา จีนนะฮะ ข้างหลังก็ข้างหน้าก็ข้างหลังก็จะเป็น ภาษาอังกฤษ นะ ดูในถุงที่มีอะไรบ้าง ก็จะมีสาย AV นะฮะ มีรีโมทตัวหนึ่ง นี่ครับตัวโปรเจคเตอร์ครับ ก็ไม่ใหญ่ครับน้ำหนักก็อยู่ประมาณ200 กรัมประมาณนี้ฮะไม่หนัก ถือว่าเป็นขนาดที่เล็กมากนะฮะ เราต้องดูว่า มี การเชื่อมต่ออะไรบ้างนะฮะ ก็จะมีช่องเสียบอยู่SD card นะฮะแล้วก็จะมีช่อง AV in เข้านะครับสายสัญญาณนะฮะ ก็จะมีช่อง USB นะฮะ แล้วก็จะมีพอร์ตตัว HDMI แล้วก็ VGA นะฮะ ตัวนี้ รายละเอียดไม่ได้บอกอะไรมากมายนะฮะ ก็ราคาก็อยู่ที่ 1,500 เดี๋ยวผมจะลองมาเปิดดูว่า ภาพคมชัด ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่คือ เป็นสาย AV นะฮะซึ่ง ผมจะเทสแต่ตัวนี้จะไม่มีตัว AV ให้มาใช้นะฮะเราก็จะใช้ตัว ช่องพอร์ตตัว VGA นะฮะเป็นสายต่อจากคอม นะฮะ สายตัวนี้นะฮะ เราจะลองมาเทสกันนะฮะ ก็คือช่องนี้เราจะต้องเสียบ เข้าไปก่อน เราไม่ต้องขัดนะ เดี๋ยวเราตัวนี้จะต่อเข้าที่คอม ครับเสียบเข้าที่คอมไปเลยนะครับ ถ้าเรามีสาย HDMI เราก็จะเสียบ เข้าช่อง HDMI นะครับตัวนี้มีฟังก์ชันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาลองเทสกัน ตอนนี้คือ เทสภาพนะครับเรามาดูภาพกันนะครับ ก็ดูในระยะ ประมาณ 2 เมตรนะฮะ ระยะสายอยู่ 2 เมตร จอก็จะได้อยู่ประมาณ 30 ประมาณ 30 นิ้ว ประมาณถ้าเอาไกล ก็อาจจะได้อยู่นะฮะ พูดถึงคอนทราสต์ความสว่างก็จะ ต้องดูในที่มืดนะฮะ ก็ยังพอดูได้นะฮะ ก็ตาม ราคา 1,500 ครับ ลองซื้อมาใช้ดูนะครับ ตัวเป็นตัวโปรเจคเตอร์ พกพา
ความคมด้วย เล่นไฟ
ก็ วันนี้ก็เราก็จะ มารีวิวให้ท่าน ได้มาพิจารณาดู เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมารีวิว ตัวอื่นให้ท่าน ได้ดูอีกทีนะครับ